สวัสดีครับ
พ่อจะไปไหนครับ
จะไปดูร่างน้องน้อยเนี่ย
โอ้พ่อไปดูจะเอาหนูมาไว้บ้านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่พอมันจะถึงเวลาแล้ว
ครับ
จะไม่ทัน
พ่อครับ พ่อถ้าพ่อเอาหนูมาไว้บ้านพ่อต้องให้หนูไปหาหลวงตาด้วยนะครับ
ก็ได้ไม่เป็นไร
หนูต้องไปหาหลวงตาด้วยเพราะว่าหลวงตาเลี้ยงหนูมาพ่อกับแม่ให้กิน ถ้าพ่อบังคับแม่ให้หนูไปไม่ได้นะครับ หนูต้องไปทางนู้นไปทางนี้อย่างที่หนูขอหลวงตามาเนี่ยครับวันนี้หลวงตาไม่อยู่ครับ
ตามไปไหนอะ
หลวงตาขึ้นไปข้างบนครับเลยหนูบอกไอ้ต้น คุณแล้วก็น้องเล็กเดี๋ยวพี่ไปบ้านพ่อบ้านแม่แป๊บหนึ่งนะ ไปหา หนูว่าจะบอกโชคบอกลาภพ่อกับแม่นะครับ
บอกเลข
หวยมันจะบึ้นบึ้นนะครับงวดเนี่ยครับ
หวยอะไรอะเบิ้ลอะไร
ข้างบนครับ3ตัว มันบึ้นบึ้นครับเขาบอกว่าจะเอาบึ้นบึ้นครับ
เบิ้ลเบิ้ลน่ะบอกเลย
โอ้ก็หนูก็ยังไม่รู้แต่ว่าบึ้นบึ้นแต่มันบอกว่าจะบึ้น778อะไรอย่างเงี้ยครับ
เบิ้ลหน้าเบิ้ล
88ครับ
เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
ครับก็ยังไม่รู้ครับแต่หนูว่ามันบึ้นนะครับ ก็จะเป็น778หรือ9 997อย่างเงี้ยครับ96อะไรอย่างเงี้ยครับหนูก็ยังไม่รู้มันบอกว่าเบิ้ลแน่นอนครับแต่ข้างล่างอ่ะหนู โอ้ยเดี๋ยวถ้ามันผิดเขาก็จะว่าอีกนะครับหนูเพียงแต่รู้นะครับหนูไม่ได้ให้นะครับพ่อครับ หนูไม่ได้ให้นะคะพ่อหนูบอกขอหยุดต่องวดถ้ามีเลขล่างพ่อหนูกลัวจะเป็น91 90 60เนี่ยพ่อ หนูกลัวจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เลขล่างนะครับ กลัวจะเป็น61 60อย่างเงี้ยพ่อถ้าซื้อ60ต้องซื้อ90ด้วยนะพ่อนะ
ครับ
แล้วก็ซื้อ61ก็ต้องซื้อ91ด้วยนะพ่อจำไว้ตอนเนี้ยมันบอกอย่างเงี้ยครับ แต่หนูยังไม่รู้แน่นอนครับหนูไปกับเขาหลวงพ่อครับ เขาให้หลวงพ่อขึ้นไปบนโน้นครับ มันจะสัญจรหรือไม่สัญจรหนูยังไม่รู้เลยครับ เขาบอกว่าจะสัญจรครับ
ถ้าสัญจรเขาจะแจ้งล่วงหน้าเลย
ครับแต่เขาบอกว่ายังไม่บอกหนูก็ยังไม่รู้นะพ่อเนาะแต่รู้แต่ว่าเขาคุยกันครับบึ้นบึ้นครับ อย่างบึ้นบึ้น778อย่างเงี้ยครับหรือ776อย่างเงี้ยครับ หนูยังไม่รู้นะครับก็กลัวเบิ้ลอย่างนั้นครับแต่ข้างล่างหนูรู้แต่ว่าเขาบอกว่าจะออก61 60 61แล้วก็06อย่างเงี้ยครับถ้าซื้อ06ก็ต้องซื้อ09ด้วยถ้าซื้อ61ก็ต้องซื้อ91กันไว้ด้วยครับหนูรู้แต่ว่าแค่นี้ครับแต่หนูไม่ได้ให้หนูมาบอกเฉยๆนะครับหนูได้ยินอย่างนี้ครับ
ไปดูล่างเองนะวันนี้นะ
ครับ แต่พ่อครับแม่ครับ
ที่จะเอาองค์สูงองค์ใหญ่กว่านั้นมันมีไหมเนี่ย
หนูไม่รู้ครับเดี๋ยวหนูดูเอาเลยครับถ้าไม่ชอบหนูก็ไม่เอานะพ่อเนาะ ครับ อุ้ยหนูขอแค่นี้นะครับเดี๋ยวหนู ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูมาคุยกับพ่อกับแม่ใหม่นะครับ
จะมีใครมาให้หวยลาวบ้างไหมวันนี้
วันเนี้ยโอ้ยเดี๋ยวน้อยแสดงเองเลยครับวันนี้ครับหนูมาแน่นอนครับ
พอดี แม่เยอรมันอยากจะถูกหน่อย
ครับเมื่อคืนนี้ก็ผิดเนาะพ่อเนาะ แม่บอกไปผิดเลย แม่ไม่รู้ว่าออกหวยใหญ่แล้วหวย หวยใหญ่แล้วหวยลาวแม่บอกไม่รู้นะพ่อเนาะ
ใช่
วันนั้นพอแม่ได้เขาก็ไม่โทรครับ ที่แม่ไปซื้อลอตเตอรี่ครับ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวงวดเนี้ย เดี๋ยวน้อยมาสายๆหน่อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวน้อยมาบอกครับบอก สองตัว ถ้าน้อยไม่ได้ก็เอาแค่สองตัวเนาะพ่อเนาะ
ได้กี่ตัวก็ได้
ครับ ถ้าข้างบนหางเดียวก็หางเดียวถ้าข้างล่างวันนี้น้อยมาแน่นอนครับน้อยไปกำลังขึ้นไปดูครับ นี่หลวงปู่บอกแล้วว่าหัวใหญ่มันบอกว่าจะบึ้นบึ้น บึ้นบึ้น776อย่างเงี้ยครับหรือ77หรือ787อย่างเงี้ยครับ บึ้นหน้าบึ้นหลังหนูยังไม่รู้ครับหนูเพียงแต่บอกเฉยๆแต่เลขล่าง มันวงไว้ตอนนี้นะพ่อ6160วงไว้เลยครับ หนูบอกว่าถ้าซื้อ6ก็ต้องซื้อ0 06ต้องซื้อ09ด้วยนะพ่อนะ ซื้อ61ก็ต้องซื้อ91ด้วยครับ กันไว้ครับ กันไว้สักตัวละ5 บาทก็ได้ เดี๋ยวหนูไม่ได้ให้แต่หนูได้ยินเขาครับเพราะตอนนี้หลวงพ่อบอกว่าให้น้อยอยู่เฉยๆก่อนครับน้อยก็จะอยู่เฉยๆครับแต่น้อยคันปากครับน้อยอยากบอกว่าพ่อสีของน้อยอะครับ โอ้ <coughs> โอ้เยี่ยวแตกเลย
เดี๋ยวบ่ายมาแน่ใช่ไหมนี่
ครับบ่ายมาบอกหวยเราแน่นอนครับ เดี๋ยวหนูไปดูก่อนครับ เอาตอนบ่ายดีกว่าเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวบ่ายหนูมาครับ สวัสดีครับ โอ้ย